สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองรวมทั้งผู้มีความสนใจคณิตศาสตร์ทุกท่านนะครับสำหรับมาวันนี้มาเจอกับครูต้อมอีกครั้งหนึ่งในช่วงติวคณิตวันละข้อเตรียมสอบเข้าม.1 สำหรับวันนี้เนี่ยครูมีโจทย์จากข้อสอบสนามสอบเป็น TEDET นะครับ เป็นสนาม TEDET ของระดับประถม 6 นะข้อนี้นะ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ครูรู้สึกว่าออกเรื่องที่เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยนะ ไปผสมปนเปกับเรื่องของแก้สมการนิดหนึ่งนะก็ออกได้ดีนะข้อนี้ มาลองดูกันนะโจทย์บอกว่า เนี่ยคือตารางแสดงจำนวนนักเรียนนะตารางแสดงจำนวนนักเรียนตามคะแนนที่สอบได้ในห้องเรียนห้องหนึ่ง แต่ยังขาดข้อมูลนักเรียนที่ได้40คะแนน ขาดข้อมูลนักเรียนที่ได้40คะแนนคือไม่รู้ว่านักเรียนที่ได้40เนี่ย มีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยกี่คน40คะแนนไม่รู้มีกี่คน ครูให้เป็น x คนไปก่อนเห็นไหม x เริ่มมา แปลว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการแก้สมการนิดหนึ่งนะทีนี้โจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบเนี่ยเป็น32คะแนนนะ ค่าเฉลี่ยคะแนนสอบเป็น32ค่าเฉลี่ยหายังไงนะค่าเฉลี่ยก็จะได้จากคะแนนรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยในกรณีนี้เป็นค่าเฉลี่ยปกติธรรมดาเลยคือ คะแนนรวม หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะอันนี้คือต้องรู้ก่อน เรื่องค่าเฉลี่ยนะเป็นคะแนนรวมนะ คะแนนรวม รวมคือรวมทุกคนเลยอ่ะมีกี่คนก็รวมให้หมด หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะ หารด้วยจำนวน นักเรียนนะนลทั้งหมดลูก นี่คือค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบ ซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยโจทย์บอกมาแล้วว่าเป็น32คะแนนลูก นะโจทย์รู้ที่หมายปลายทางละ32นะ คะแนนรวมเท่าไหร่บ้าง มีคนที่ได้10คะแนนเนี่ย1คน เพราะฉะนั้นคะแนนรวมก็จะเกิดจากคนที่ได้10คะแนนเนี่ยมี1คน10คูณ1นะคนที่ได้20คะแนนเนี่ยมี3คนเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดก็คือ20บวก20บวก20นั่นแหละนะหรือก็จะเป็น20คูณ3ก็ได้ลูกนะบวกกับ20คูณ3นะ บวกกับ30มีอยู่5คนก็เป็น30คูณ5นะ ขอย้ายนิดนึงนะย้ายมาเป็นด้านล่างนี่ละกัน เดี๋ยวที่เขียนไม่พอนะ มา ตรงนี้ นี่คือคะแนนเฉลี่ยนะสูตรเป็นตัวนี้ คะแนนรวมหารด้วยคะแนนทั้งหมดอันนี้คือค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบ แต่คิดเกรดเฉลี่ยจะคิดอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาข้อนี้ก่อน ค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบเฉยๆคือคะแนนรวม หารด้วยคะแนนทั้งหมดเอาแค่นี้ก่อนนะ ตรงนี้30คูณ5เพราะว่ามีคนได้30อยู่5คน รวมทั้งหมดก็เหมือนเอา30 5คนมารวมกันนะก็30คูณ5ไป บวกคนที่ได้40เนี่ยมีกี่คนไม่รู้นะก็จะเป็น 40x นั่นเองนะ ก็คือ40คูณ x แหละแต่ x เรายังไม่รู้นะ บวกด้วย50มีอยู่2คนก็50คูณ2นะ หารออกด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะจำนวนนักเรียนทั้งหมดหนูก็เอาจำนวนทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันให้หมด ก็จะได้มาเป็น1บวก3บวก5บวก x แล้วก็บวก2นะ1บวก3บวก5บวก x แล้วก็บวก2นะ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าข้างบนก็จะติดตัวแปร x ข้างล่างก็มีตัวแปร x นะที่เหลือคือการแก้สมการหาค่า x x ก็คือจำนวนนักเรียนทั้งที่ได้40คะแนนนะ x คือจำนวนนักเรียนที่ได้40คะแนน นะทีนี้ก็ค่อยๆมาแก้สมการนะจบเรื่องค่าเฉลี่ย ที่เหลือเป็นการแก้สมการล้วนๆนะคิดเลขนะ10คูณ1ตัวนี้ได้10เนาะ10บวกด้วย20คูณ3ตรงนี้ได้เป็น60นะตัวนี้60บวกด้วย30คูณ5ตัวนี้ได้150นะ 40x ก็40ไป นะ50คูณ2ตัวนี้ได้100ลูก นะเพราะฉะนั้นรวมกันเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็น320นะบวกด้วย 40x อ่ะตัวนี้เป็นข้างบน ข้างล่างก็หารด้วยนะตัวนี้ก็รวมตัวเลข5กับ3เป็น8กับอีก2เป็น10เป็น11นะ ข้างล่างเป็น11บวก x ลูก เวลาแก้สมการที่มันเป็นเศษส่วนแบบนี้นะแล้วมีตัวแปรอยู่ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้ว่าเวลาแก้เราก็ทำการคูณไขว้ขึ้นไปนะ แต่เวลาคูณไขว้จะมีข้อควรระวังอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เวลาหนูเอา11บวก x คูณขึ้นมานะ ครูจะย้ายขึ้นมาทั้งก้อนแบบนี้นะครูจะใส่วงเล็บไว้ เท่ากับอะไรเท่ากับ320นะ บวกด้วย 40x ระวังด้านซ้ายมือเวลาคูณกันหลายๆคนเนี่ยคูณแค่เอา32คูณ11แล้วก็จบเลยนะบวก x อันนี้ผิดนะถ้าคูณต้องคูณทั้ง2ตัวลูก32คูณ11นะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องเอา32ไปคูณ x ด้วย ก็จะได้ออกมาเป็นขอเขียนข้างบนนี้นะ ตามขึ้นมาข้างบนนิดนึง ได้เป็น352นะ352บวกด้วย 32x นะแล้วก็เท่ากับขวามือคือ320บวกด้วย 40x หลักการแก้ที่เหลือคือย้ายตัวแปรไว้กับตัวแปร ตัวเลขไว้กับตัวเลขพยายามอย่าให้มีการลบกันแล้วมันติดลบลูก ถามว่าลบกันไม่ให้ติดลบก็เอาตัวมากตั้งนะ เราย้ายตัวน้อยมาหาลูก320เป็นบวกย้ายมาเป็นลบ320นะ เท่ากับ 40x นะอยู่ขวามืออยู่แล้วไม่ได้ย้ายไปไหน ย้าย 32x มาจากบวกย้ายมาจะเป็นลบลูก ลบ 32x นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ว่า ซ้ายมือ352ลบ320เหมือนเอา52ลบ20เลยเพราะ300หักกันไปเนาะเหลือเป็น32เท่ากับขวามือได้ 8x นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดในใจก็ได้แล้วนะบรรทัดเนี้ย 8x ก็แปลว่า8คูณ x 8คูณอะไรได้32ก็ต้องเป็น8คูณ4 x ก็ต้องเป็น4เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ x เป็น4แปลว่ามีนักเรียนที่ได้คะแนน40คะแนนเนี่ยอยู่ทั้งหมด4คน ตอบลูกตอบ4คนนะ4คนนะ ไปตอบด้านบนนะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ4คน อันนี้ก็จะเป็นโจทย์เรื่องเกี่ยวกับค่าเฉลี่ย แล้วก็ผสมผสานกับการแก้สมการหน่อย นะสำหรับข้อนี้นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ฝากข้อนี้ไว้อีกข้อหนึ่งนะก็ลองไปฝึกทำกันดูอันนี้มาจากข้อสอบ TEDET นะข้อสอบ TEDET นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ